บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปี 3ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอครูหญิงนะคะในรายวิชาภาษาไทยในคาบที่1นะคะ วันนี้เราจะไปเรียนกันในบทที่9ในเรื่องของคิดไปรู้ไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดหนังสือกันได้เลยค่ะ
ต่อไปนะคะนักเรียนมาดูหนังสือภาษาพาทีนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ เปิดในบทที่ 9 ในเรื่องคิดไปรู้ไปนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ บทนี้ขอบอกเล่ากีฬาเก่าแต่นานมา ทั่วโลกส่งผู้กล้าเข้าแข่งขันประชันชัย คำมีตันตคาตแสดงอำนาจกักเสียงไว้ ฟังอ่านเรื่องอะไร เล่าต่อได้ใจความดี ต่อไปนะคะ คุณครูจะอ่านให้เรียนฟังนะคะ ในหน้าที่แรกนะคะ สวัสดีค่ะ เสียงแม่รับโทรศัพท์ ตกลงค่ะ เชิญเลยค่ะ เมื่อวางหูโทรศัพท์ เสียงแม่เรียกหาผมทันที แม่น คุณแม่ของป๊อกโทรมา บอกว่าป๊อกจะมาช้าหน่อยนะ เพราะรถเสีย ไม่เป็นไรอยู่แล้ว ป๊อกอยู่ที่ ตาวเงาไม่ไกลจากบ้านของผม ผมรอได้เสมอ สำหรับป๊อกเพื่อนรัก ป๊อกเป็นเด็กดีพิเศษ เป็นเด็กพิเศษที่เรียกว่าออทิสติก ป๊อกไม่เคยสบตาคนเวลาพูด ชอบอยู่คนเดียวบางครั้งก็หัวเราะ โดยไม่มีสาเหตุ เราต้องพูดประโยคสั้นๆ ถ้าพูดยาวเขาจะไม่เข้าใจ ป๊อกเล่นเปียโนได้เก่ง มีความจำเป็นเลิศ พวกเพื่อนๆรักป๊อกกันทั้งนั้น เพราะเขาไม่เคยแกล้งใคร เสียงรถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน ผมวิ่งไปรับจดหมายจากบุรุษไปรษณีย์ ยังไม่ทันกลับเข้าบ้าน รถแท็กซี่มิเตอร์คันหนึ่ง แล่นมาจอดข้างๆผม คุณแม่ป๊อกมาส่งป๊อก เพราะรถยังซ่อมไม่เสร็จ ผมนัดป๊อกให้มาทำรายงานเรื่องกีฬาโอลิมปิก เราต้องค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ป๊อกเข้าเว็บไซต์ต่างๆ ได้เก่งมาก พิมพ์คล่องคุณแม่ของป๊อกยังสอนให้ส่งอีเมลไปคุยกับพี่สาวที่สหรัฐอเมริกาด้วย แม่เตรียมแซนด์วิชและน้ำให้พวกเรารับประทาน แม่บอกว่าท้องอิ่มแล้วสมองจะได้แจ่มใสทำงานคล่อง ต่อไปมาดูหน้า113นะคะ ตอนนี้เราพร้อมที่จะทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ ป๊อกนั่งอยู่ที่หน้าคอมพิวเตอร์เข้าเว็บไซต์และคีย์ข้อมูลประวัติโอลิมปิก ตามที่ผมบอก รอเพียงชั่วครู่ ข้อความยาวเหยียดปรากฏที่หน้าจอ ถ้าจะอ่านจากหน้าจอ แสงสว่างจ้าเกินไปคงจะทำให้ปวดตา ปริ้นเลยป๊อกจะได้อ่านสะดวก ผมบอกป๊อกและเราทั้งสองคนก็นอนกลิ้งที่พื้น อ่านข้อมูลที่ค้นหาได้ รอบตัวมีกองหนังสือพิมพ์หลายฉบับซึ่งมีทั้งภาพข่าวและข่าวการแข่งขันกีฬา ผมและป๊อกเพิ่งจะรู้ว่าการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนี้ได้จัดให้มี ขึ้นเมื่อ 1,000 ปีก่อนคริสตศักราชบนยอดเขาโอลิมปัสแคว้นอีลิสประเทศกรีซนักกีฬาต้องเป็นผู้ชาย ต้องเปลือยกายเข้าแข่งขันเพื่อปรากฏความสมส่วนของร่างกายด้วย กีฬานี้ให้เข้าชมได้เฉพาะผู้ชายเท่านั้น ต่อมาอีก 300 ปี การแข่งขันกีฬาได้ย้ายลงมาจัดที่เชิงเขา โอลิมปัส คราวนี้ผู้แข่งขันสวมกางเกง จึงเปิดโอกาสให้ผู้หญิงเข้าชมได้ แต่ไม่อนุญาตให้เข้าแข่งขัน กีฬาที่ถือว่าเป็นการแข่งขันประเภทกรีฑา ครั้งแรกคือการวิ่ง การกระโดด มวยปล้ำ พุ่งแหลน และขว้างจักร ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเล่นทั้ง 5 ประเภท รางวัลที่ผู้ชนะได้รับคือ มงกุฎที่ทำด้วยช่อใบมะกอก และได้รับเกียรติบัตรเดินทางท่องเที่ยวไปทุกรัฐ การแข่งขันจะจัดเป็นประจำทุก 4 ปี การแข่งขันดำเนินมาเป็นเวลา 1,200 ปี แล้วยุติไปนานมารื้อฟื้นใหม่ในคริสตศักราช 1896 ต่อไปนะคะในหน้าที่ 114 นะคะ 115 ครูฝากเป็นการบ้านนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ไปฝึกอ่านนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนนะคะ กลับไปหัดวิดีโอนะคะ ถ้าผู้ชายเนี่ยให้นักเรียนอ่านในหน้าที่114 นะคะ ผู้หญิงจะอ่านในหน้า 115 โดยนักเรียนอัดให้ผู้ปกครองอัดวิดีโอนะคะ การอ่านของนักเรียนส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวครูหญิงด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ผู้ชายหน้า 114 นะคะ ผู้หญิงหน้า 140 หน้า 115 คุณครูจะเก็บคะแนนของพวกเราด้วยนะคะ และจะดูการฝึกอ่านของพวกเราด้วย วันนี้ครูหญิงก็มีเนื้อหาที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์